ที่ยัง ได้ยินได้ยินไหมคะ เหมือนเสียงมันแทรกคือเหมือนกับ
ได้ยินค่ะ
ได้ยินได้ยิน
ครับ
<laughs> มันมีเสียงแทรกเลยงงว่ามันดับไปหรือเปล่า
เอาหมอหมออัดคลิปไว้
โอเค โอเคค่ะ ก็คือเหมือนกับเขาก็คือเหมือนเป็นคนขี้เกียจคนเนื้อนะเติบโตมาในครอบครัวที่มีธุรกิจอยู่แล้ว ก็เป็นลูกคนสุดท้องด้วย รู้สึกโดนตัวเองยังไงไม่รู้ว่าคนสุดท้องจะต้องขี้เกียจ <laughs> ก็คือคือมันไม่ต้องทำอะไรมากแล้วอะคือที่บ้านมีธุรกิจ success อยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่เขาเป็นคนขี้เกียจที่ได้รับโอกาสนั่นเองนะ ซึ่งในโอกาสเนี้ยมันเป็นธุรกิจที่เขาพบว่ามันทำแค่สองปี แล้วมีวิถีชีวิตที่ดีตลอดไป นะนั่นก็คือ concept แรกที่ที่เขาเอะใจใช่ไหมคะว่ามันน่าจะ work แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ทำธุรกิจนี้ใช่ไหมคะก็ต้องไปทำงานประจำต้องตอกบัตรเข้างานอ่าหรือไม่ก็อาจจะไปรับช่วงต่อธุรกิจที่บ้านใช่ไหมคะแต่ถ้าไม่อยากทำก็ต้องเรียนเรียนต่อไปเรื่อยๆสุดท้ายมันจะถึงจุดสิ้นสุดตรงไหนเขาก็ไม่ทราบใช่ไหมคะก็ยังไงก็เขาก็ไม่สามารถที่จะขี้เกียจต่อไปได้ <laughs> ยังไงเขาก็ต้องมารับงานต่อเนาะทีนี้ ในความรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเขา อืมไม่มีเย็นวันศุกร์ไม่มีเช้าวันจันทร์แต่ทุกๆวันเหมือนเหมือนกันอ่ะคนคนที่แบบ เอออยากใช้ชีวิตแบบเนี้ยถามว่า เออ เวลาที่เราทำงานไปทำงานเนี่ยเราก็ไม่อยากตื่น <laughs> ที่จะต้องไปทำงานใช่ไหมคะเวลานอนก็เราก็ไม่ได้อยากจะนอนแต่เราเวลาที่เราต้องตื่นเราก็ไม่อยากจะตื่นมันคือเป็นเป็นภาวะที่คนทั่วไปที่ต้องทำงานเนี่ยมันก็ประสบ ปัญหาแบบนี้เนาะดังนั้นคนที่อายุน้อยอะค่ะ ถามว่าถ้าสำเร็จเนี่ยข้อดีของคนอายุน้อยอะเขาบุ้งก็ได้บอกว่าก็คือมันก็ได้ใช้ชีวิตได้นานๆกว่าคนที่ประสบความสำเร็จตอนอายุที่มากแล้วใช่ไหมคะแต่ข้อเสียของมันก็คือคนอายุน้อยเนี่ยมักจะคิดว่าเอออยากใช้ชีวิตก่อนนะยังอยากเล่นก่อนคือคือมันเป็นช่วงเวลาที่แบบ ไม่ไม่ไม่น่าจะต้องทำงานอะไรหนักๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะดังนั้นเขาก็คิดเนาะว่าการที่เขาเอางานในอนาคตอะมาทำก่อนแล้วถ้าทำเสร็จในสองปีอะเขาไม่ต้องทำแล้วอะเขาอยากจะนั่งเล่นนอนเล่นอยากจะใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ยังไงก็ได้เนาะดังนั้น คนที่คิดสำเร็จเขาคิดแบบนี้เนาะ ทีนี้ถ้าถ้าเป็นเรา <laughs> เราอาจจะคิดว่าเออถ้าเราเราเรียนอยู่ตอนนั้นเราก็อาจจะแบบเออเนาะเรายังไม่ได้ใช้ชีวิตเลยอะให้เรามานั่งทำงานงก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 เออดึกดึกดื่นดื่นไม่ค่อยได้หลับได้นอนใช่ไหมคะหลายหลายคนอาจจะคิดแบบนี้แต่คนสำเร็จจะคิดแบบคุณวุ้งกับคุณพันธ์เนาะ อ่ะทีนี้มาดูว่า อ่า จริงๆแล้วเขาบอกว่า อ่า บ้านทั้งทั้งทั้งคุณบุ้งกับคุณพันเนี่ยก็มีธุรกิจอยู่แล้วทำไมถึงยังเข้ามาทำ ธุรกิจนี้อีกนะเขาก็บอกว่าการที่มาจอยโปรเจกต์เนี้ยของคุณพันเนี่ยก็มาจอยตั้งแต่ตอนที่ยังเรียนอยู่ตอนปีสี่นะคะซึ่งมุมมองตอนนั้นเนี่ยคุณพันก็มองแล้วว่าไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นเด็กนะแล้วก็ถ้าเทียบกับคนที่เขาประสบความสำเร็จระดับระดับโลกเนี่ยก็คือบางคนเนี่ยคือเขาสำเร็จตั้งแต่อายุยี่สิบอะนะคะซึ่งตอนอายุยี่สิบเนี่ยเขาสำเร็จไปแล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่เพิ่งจะเริ่มนับนับทำสำเร็จถูกไหมคะแต่ว่า ตัวเขาเองเพิ่งปีสี่แต่ก็ไม่ได้เด็กก็มีความคิดที่ที่ที่ในมุมมองของคนสำเร็จแล้วอ่ะดังนั้นเขาก็มองไปถึงพ่อแม่บรรพบุรุษเนาะที่แต่ก่อนก็คือทำเริ่มทำอะไรเริ่มทำธุรกิจตั้งแต่อายุน้อยๆนะคะซึ่งตอนนั้นเขาก็คิดว่าเขาไม่ได้เด็กแล้วนะคะดังนั้นคุณพันธ์เขาคิดแนวคิดแบบนี้เนาะทีนี้ อ่าอย่างที่บอกเขาก็บอกว่ายิ่งธุรกิจทั่วไปเนี่ย ถ้ามันมันสำเร็จมันก็จะยิ่งยุ่งถูกไหมคะเอ่อยิ่งยิ่งขยายยิ่งเติบโตยิ่งเติบโตก็ยิ่งยุ่งนะคะสิ่งสำคัญเนาะแม้ว่าจะสำเร็จมากแค่ไหนนะคะปัญหาก็ยิ่งเยอะตามมาดังนั้นแม้จะชนะกี่ครั้งก็ไม่สำคัญแต่ถ้าพลาดครั้งเดียวธุรกิจนั้นก็จบนะคะดังนั้นธุรกิจอื่นๆที่ที่ทำอยู่อ่ะมันก็จะเป็นแบบนั้นแต่พอมาเทียบกับธุรกิจนี้อะค่ะมันไม่มีความเสี่ยงเนาะทำได้ก็ดีทำไม่ดีทำไม่ได้ก็เท่าตัวเท่านั้นเองนะคะไม่ได้มีขาดทุนอะไรไม่ต้องมีสต็อกไม่ต้องติดลบอะไรนะคะซึ่ง เขาก็คิดว่าการเข้าไปเซตเรื่องระบบเนี่ยให้มันเดินไปได้โดยที่ไม่มีตัวเราเนี่ยมันก็จะทำให้เราไม่ต้องยุ่งเหมือนธุรกิจทั่วไปเนาะซึ่งส่วนใหญ่ เพื่อนๆของเขาก็จะมองว่าเออเขาทำธุรกิจอื่นที่สามารถรันระบบได้แต่ถามว่าบางทีเราคิดได้เนาะแต่กว่าจะทำได้เนี่ยมันต้องใช้เวลาใช้ประสบการณ์ก็คือมันยากตั้งแต่การคิด business model แล้วนะคะดังนั้นเขาบอกว่าคือตรงนี้ความเสี่ยงมันก็น้อย นะคะแต่ว่าถ้า ถ้าเรามองว่าเราไปสร้างต้นไม้ใหญ่อะ ถ้าบ้านเรามีต้นไม้ใหญ่อยู่แล้วอะแล้วเราไปสร้างต้นไม้ใหญ่อีกต้นให้ที่บ้านอะมันก็จะช่วยเป็น passive income ที่เข้ามาความเสี่ยงมันก็ไม่มีด้วยนะคะเขาก็มองตรงนี้ว่ามันเป็นรายได้ได้ทั้งสองทางเนาะทั้งธุรกิจที่บ้านเองมีอยู่แล้วแล้วก็เสริมธุรกิจตัวนี้เข้าไปนะคะก็ยิ่งมั่นคงมากยิ่งขึ้นเนาะ ทีนี้ อ่าเขาก็บอกว่า อ่าการที่มีธุรกิจเป็นของเราเองเนี่ยมันสำคัญเนาะเพราะถึงแม้ว่าเขาจะมีธุรกิจของที่บ้านเนาะแต่ว่าการตัดสินใจที่จะซื้ออะไรต่างๆอ่ายกตัวอย่างอย่างคุณบุ้งก็บอกว่าถ้าอยากจะซื้อรถสปอร์ตเนาะนั่งกันสองคนถามว่าที่บ้านจะยอมให้ซื้อไหมเขาก็อาจจะมองว่าเนาะมันไม่มีความจำเป็นใช่ไหมคะแต่ถ้า เขาประสบความสำเร็จด้วยตัวเองเนี่ยเขาก็จะมีอำนาจในการตัดสินใจมีเงินเป็นของเขาเองนะคะและการประสบความสำเร็จด้วยตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งเนาะว่าธุรกิจทั่วทั่วไปเนี่ยมันหยุดไม่ได้ค่ะนะมันต้องมีตัวเราอยู่ตลอดเวลาจะไปเที่ยวต่างประเทศก็ต้องกังวลเออว่าธุรกิจเราเนี่ยจะมีปัญหาไหมเช็คจะเด้งไหมนะคะกังวลเกี่ยวกับลูกจ้างจะโกงไหมนะ ซึ่งจะหยุดได้ก็ต่อเมื่อมีเงินมากพอนะคะดังนั้นถ้าเป็นธุรกิจนี้ค่ะมันสามารถหยุดได้ด้วยตัวระบบมันเองนะคะซึ่งมันก็จะแตกต่างจากธุรกิจอื่นๆ โอเค มันไม่รันต่อแต่เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาต <laughs> เลื่อนไปอีกอ่า อ่าทีนี้เขาก็ถามประเด็นในส่วนของว่าไม่เสียดายความรู้ที่เรียนมาหรอก็คือจบ ตั้งวิศวะทั้งสองคนเลยนะคะซึ่งคุณบุ้งเขาก็แชร์ว่าเนาะว่าถ้าสมมติวันนี้ถ้าเราไปสมัครงานใช่ไหมคะแต่ไม่มีคุณสมบัติที่เขาต้องการอ่ะมันก็จะมีทางเลือกอยู่สองทางนั่นก็คือหนึ่งทำตัวเองให้มีคุณสมบัติถึงใช่ไหมคะสองก็คือไม่คิดอะไรมากก็มีเท่านี้ก็ทำแค่นี้ทำตามถนัดของเราไปแค่นี้นะคะซึ่งถ้าเราแบบเลือกแบบที่สองเนี่ยชีวิตแล้วก็เป็นไปตามที่เขาเลือกไม่ใช่เราเลือกเนาะเราก็ไม่สามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้แต่ ถ้าเราจะเลือกอะไรในชีวิตเนี่ยเราก็ต้องไปดูที่ปลายทางนะคะอ่าทีนี้เหมือนกับเราจะไปไหนเนี่ยเราก็ต้องเลือกก่อนว่าเออเส้นทางถูกไหมเป้าหมายเราเป็นที่ไหนเวลาเราขึ้นรถเมล์เราก็ไม่ได้เลือกที่จะขึ้นคันแรกที่มาถูกไหมคะเพราะว่าถ้าขึ้นคันแรกที่มามันอาจจะไม่ได้ไปที่จุดหมายที่เราตั้งใจไว้ก็ได้เนาะหรือเราเลือกคันที่มีแอร์ <laughs> แต่ว่าไม่ได้ไปที่จุดหมายของเราเหมือนกันเนาะดังนั้นสิ่งที่เรา ต้องการจริงๆก็คือจุดหมายดังนั้นเราก็ต้องเลือกคันที่ไปปลายทางที่เราต้องการนั่นเองนะดังนั้นการที่จะเสียดายเวลาที่เรียนมาสี่ปีอะค่ะแต่ถ้า เราคิดแค่สี่ปีเนาะแต่เราไม่เสียดายสี่สิบปีที่เหลืออยู่ตลอดชีวิตอะ มันมันคุ้มหรือเปล่าใช่ไหมคะอ่าดังนั้นเขาก็ยกตัวอย่างของวิศวะที่รวยที่รวยที่สุดในประเทศอะอย่าง อ่าคุณฤทธิ์ธีระโกเมนะคะเจ้าของ เอ็ม เค เนี่ยเขาก็อ่าไม่ได้ใช้ไม่ได้ได้จบวิศวะเราไปเป็นวิศวะเนาะเขาก็มาทำธุรกิจของตัวเองแล้วก็ ประสบความสำเร็จในชีวิตได้เหมือนกันเนาะดังนั้นเวลาที่เราเลือกอะไรในชีวิตเราก็ต้องเอาเป้าหมายเป็นที่ตั้งค่ะและสุดท้ายเราก็จะได้ชีวิตที่เราต้องการนั่นเองเนาะ แต่ถ้าเราเอาความถนัดเป็นที่ตั้งเนี่ยสุดท้ายชีวิตเราก็ไม่มันก็จะเป็นไปตามยถากรรม <laughs> นะคะแต่ สิ่งที่เรียนมาไม่ได้สูญเปล่านะคะเขาบอกว่า สิ่งที่เรียนมานั้นก็ถือว่าเป็นโปรไฟล์หนึ่งเนาะการที่เขาเรียนวิศวะก็ทำให้เขาคิดเป็นระบบมากขึ้นนะคะการเรียนก็จะเป็นการเรียนเพื่อไปใช้ชีวิตจริงเนาะไม่ได้ใช้เชิงวิชาการเนาะมันก็ไม่ได้เสียหายนะเพราะว่ามันก็จะทำให้เรามีวิธีคิดที่ดีขึ้น เนาะตรงนี้ก็พูดถึงในเรื่องของสิ่งที่เรียนมาเนาะไม่ได้เสียดายความรู้ที่เรียนมา อ่ะต่อไปในเรื่องของประเด็นที่ว่าไม่เสียเวลาเที่ยวเล่นหรอ บางทีเรารู้สึกว่าเออในความที่เราเป็นเด็กเนาะ หรือว่ายังเรียนอยู่เนี่ย บางคนก็ยังคิดว่าเออขอเที่ยวก่อนขอ อ่าใช้ชีวิตก่อนใช่ไหมคะแต่คุณบุ้งกับคุณพันเนี่ยเขาก็จะมองว่า อ่าสิ่งที่เราไม่ทำวันนี้ แต่อนาคตไม่ต้องทำ ก็ไม่ต้องไปทำตอนแรกองก็งงนะประโยคนี้พอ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 พิมพ์พออ่านแล้วมันเออก็เข้าใจเนอะสิ่งที่เราไม่ทำวันนี้ แต่อนาคตอะไม่ต้องทำเราก็ไม่ต้องไปทำ แต่ ถ้าในเมื่ออนาคตมันจะต้องทำ เขาก็บอกว่าสู้ทำเลยซะดีกว่า ถูกไหมคะดังนั้นเราไม่ต้องรอถึงอนาคตต้องทำเราทำตอนนี้ก่อนเลยนะคะ ทีนี้อ่าเขาก็บอกถึงว่า อ่า การที่เราจะประสบความสำเร็จในชีวิตอะค่ะยิ่งประสบความสำเร็จเร็วก็จะยิ่งดีถ้าให้เลือกนะคะระหว่างเที่ยวรอบโลกในอีกสามปีข้างหน้ากับเที่ยวรอบโลกในตอนอายุหกสิบปีอะเราจะเลือกแบบไหน นะคะอ่าส่วนใหญ่ก็น่าจะเลือก <laughs> ในอีกสามปีข้างหน้าใช่ไหมคะเพราะว่าพอถึงตอนอายุหกสิบปีอะเราก็อาจจะไม่มีแรงที่จะอยากไปเที่ยวแล้วก็ได้นะดังนั้นอ่าเรารีบทำให้มันจบๆมันก็จะได้ enjoy life เร็วขึ้นตอนที่อายุยังน้อยๆมีแรงนะคะซึ่งตอนที่เราทำตอนนี้เรายังมีแรงมากยังอดหลับอดนอนได้เรายังสู้ไหวแต่พอถึงตอนอายุมากแล้วเนี่ยเราก็คงเอ่ออดหลับอดนอนไม่ไหวแรงก็อาจจะตกเนาะดังนั้นอ่า เราทำตั้งแต่ตอนนี้เลยมันก็จะโอเคกว่านะคะทีนี้เขาบอกว่า ตอนตอนเนี้ยมียอดธุรกิจอะ มากกว่าพันล้านแล้วรายได้ต่อเดือนก็มากกว่าเจ็ดหลักแล้วนะคะก็สามารถที่จะมีไลฟ์สไตล์มี ชีวิตที่ นั่งเครื่องบิน First Class ได้นะคะนะนะคะพักที่พักที่ระดับห้าดาวเที่ยวรอบโลกได้แล้วนะคะซึ่งอายุก็ไม่ได้มากเลยเนาะแต่ว่าแค่เขาคิด แตกต่างนะคะว่าจริงๆแล้ว มันไม่ใช่เสียเวลาเที่ยวเล่นหรอกเขาสามารถเอาเวลาในอนาคตอะมาทำงานตรงนี้ก่อนแล้วเขาก็จะได้ชีวิตที่เขา ต้องการเนาะ ทีนี้ประเด็นถัดไปก็คือความสำเร็จในธุรกิจนี้กับธุรกิจอื่นต่างกันยังไงบางคนอาจจะมองว่าเออ ธุรกิจนี้มันอาจจะไม่ได้ตอบมันมันอาจจะไม่ใช่ทำธุรกิจอย่างอื่นก็ได้แต่ถามคุณบุ้งก็บอกว่าเนาะตอนที่เขาทำเนี่ยก็คือยังเรียนอยู่เนาะเขาก็มีรายได้หกหลักตั้งแต่ตอนเรียนตอน จบแล้วก็มีรายได้หกหลักแล้วถูกไหมคะอ่าสามารถที่เขาจะดูแลคนที่เขารักได้เร็วขึ้นสามารถที่จะตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ได้นะแล้วก็จริงๆถ้าเรามองว่า เราอ่ะ ก็ ก็สามารถที่จะตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ได้เหมือนกันแต่ตอนไหนล่ะเขาบอกว่าถ้าอีกสิบถึงสิบห้าปีข้างหน้าเออเรายังตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ก็ได้แต่ถ้าถามถึงเวลาสิบถึงสิบห้าปีของเรามันอาจจะไม่มากแต่ถ้าเทียบกับของพ่อแม่เราอะ กว่าถึงวันนั้นอะเขาก็อายุมากแล้วถูกไหมคะมันก็อาจจะนานเกินไปเนาะบางที เราก็อย่าคิดว่าเอาแค่ตัวเรารอดแต่เราจะต้องดูแลคนที่เรารักด้วยนะคะดังนั้นเขาก็มองว่าบ้านหลังนึงเนี่ยมันต้องมีคนเหนื่อยอยู่แล้วอะจะเป็นเราหรือจะเป็นคนที่เรารัก ที่เหนื่อยดังนั้น นะคะเขาก็ให้ข้อคิดกับเราไว้เนอะว่า ถ้าเราสำเร็จแล้วอะเราก็สามารถทำอะไรให้ท่านได้ไม่ต้องคอยที่จะไปขออย่างงานประจำเราก็ต้องขออนุญาต หัวหน้า เจ้านายใช่ไหมคะเพื่อที่จะขอพาแม่ไปหาหมอขอพาแม่ไปนู่นขอพาพ่อไปนี่ใช่ไหมคะเราต้องขออนุญาตคนอื่นทั้งๆที่ เราอะ ควรจะตัดสินใจดูแลคนที่เรารักได้เนาะ อันนี้ก็เป็นความสำเร็จที่ที่มันแตกต่างกับธุรกิจอื่นๆเพราะเราจะมีเวลามากขึ้นนะคะเราจะมีอิสรภาพทางด้านเวลาทีนี้ประเด็นที่เขาถามว่าทำไมจะต้องเป็น Buzzolute นั่นเองนะซึ่ง Buzzolute ตรงนี้เราก็เข้ามา ในระบบอย่างที่พี่ พี่ฝนได้คุยไปแล้วเนาะ ทีนี้บางคนก็ยังงงเนาะว่า Buzzolute คืออะไรนะคะคุณบุ้งก็บอกว่ามันเป็นธุรกิจสำเร็จรูปนั่นเองแล้วก็ Buzzolute ถือเป็นเครื่องมือเครื่องมือหนึ่งที่จะบอกว่าเราจะต้องทำยังไงจะต้อง ทำใน step ที่หนึ่งอะไร step ที่สองอะไร ก็จะมีขั้นตอน หนึ่ง สอง สาม สี่ ให้เรานะคะ ก็คือ fast track to all success นั่นก็คือมี Buzz Guide ให้เรานะ ซึ่งตรงนี้Buzzolute จะออกแบบมาให้เป็นระบบนะคะ เกิดการ Copy ได้ง่ายนะคะ คนธรรมดาก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้นะคะ สามารถขยายธุรกิจขยายองค์กรไปได้ทั่วโลกเลยนะคะ ซึ่งตรงนี้คุณพันธ์ก็บอกว่า Buzzolute เนี่ยมีแพลตฟอร์มเนี่ยรองรับการขยายไปต่างประเทศแล้ว เพียงแค่เราเนี่ยมีแค่ตัวกับสมาร์ทโฟนกับโน้ตฮาวก็คือวิธีการนะคะ แค่นี้เราก็สามารถขยายองค์กรขยายธุรกิจเราไปในประเทศต่างๆได้แล้วนะคะ อืม ทีนี้ มาดูว่าถ้าทำไมจะต้องเป็น Amway ถ้า Buzzolute อาจจะไปแจมกับ เอ่อองค์บริษัทอื่นได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยทำไมต้องเป็น Amway เขาก็บอกว่า Amway เนี่ยมันเป็น global company ซึ่งเป็นบริษัทที่คือ ที่มีมาตรฐานระดับโลกอ่ะคือมันมันยิ่งใหญ่ระดับโลก Amway จอยกับ องค์กรใหญ่ๆระดับโลกมากมาย ไม่ว่าจะ ดีลกับ Apple ดีลกับ บริษัทยักษ์ใหญ่อะไรต่างๆก็ตามเนาะในประเทศไทยเราอาจจะมองว่า Amway เหมือนเล็กเนาะแต่จริงๆอ่ะถ้ามองในภาพของระดับโลกเนี่ย Amway เนี่ยเป็นบริษัท เป็นหนึ่งในบริษัทยักษ์ใหญ่ที่ จอยกับโปรเจกต์งานต่างๆ ไม่ว่าจะไม่ว่าจะเป็นขององค์การนาซามหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดอะไรพวกนี้นะคะ เขาบอกว่า บางคนเนี่ยอาจจะมองว่า Amway อ่ะ มีมานานแล้วคนคงเต็มแล้วแหละ คือคือเต็มและเราเข้ามาก็คือ อาจจะไม่ได้รับประโยชน์อะไรเท่าไหร่ใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วถ้ามองว่า Amway อ่ะ คนเต็มแล้วอ่ะทำไม Amway ยังลงทุนผู้ลงทุนเพิ่มกับฟาร์มนิวทริไลท์อีก หมื่นสองพัน ล้านบาทใช่ไหมคะ ถามว่า หมื่นสองพัน ล้านบาทเนี่ยมันไม่ใช่เงินจำนวนน้อยๆเลยเนาะ บางธุรกิจเนี่ยยอดองค์กรยังไม่ถึงเลยอะนะคะ แต่ Amway อะ แค่เจียดเงินส่วนหนึ่งอะมาลงทุนอะแล้วก็ยังให้ทุนวิจัยกับมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดเกี่ยวกับด้านการวิจัยสุขภาพอีกสิบล้านเหรียญสหรัฐอีกอะ ถามว่าคือ Amway อะ ลงทุนตรงเนี้ย เหมือนกับแค่ส่วนหนึ่งนะไม่ใช่ทั้งหมด <laughs> ดังนั้นคน Amway ไม่มีทางเต็มแน่นอน เพราะว่าเราไม่ได้ทำแค่ระดับประเทศและเราสามารถมองไปถึงระดับโลกได้ด้วยนะคะ บางคนอาจจะมองว่า Amway มีมานานแล้วเก่าแล้ว <laughs> อ่า คุณรู้คุณพันธ์ก็เลยบอกว่าถ้า Amway อยู่มานานแต่เติบโตตลอดธุรกิจขยายตลอดเวลานะคะอ่าไม่ได้เรียกว่าเก่าค่ะ แต่เรียกว่าเจ๋งมากกว่า ดังนั้นยิ่งมีมานานเราก็ต้องยิ่งอ่าเชื่อมั่นนะคะกับบริษัทมากขึ้นนะคะ ถ้าให้เลือกอ่าบริษัทสมมุติว่าอ่าปูนซีเมนต์เนาะ ตา เอ บี ซี กับปูนซีเมนต์ตาอ่า เอส ซี จี เงี้ยค่ะ เราก็ต้องเลือกอันที่เป็น แบรนด์ที่เราคุ้นใช่ไหมคะ ส่วนแบรนด์ no name เราก็ไม่กล้าที่จะไปซื้อหุ้นกับเขา เพราะเราไม่รู้ว่า เขาจะเจ๊งเมื่อไหร่เนาะดังนั้นเราไม่ถือว่าเก่าเนอะ แอมเวย์ แต่ว่าถือว่า แอมเวย์ เนี่ยเป็นบริษัทที่เจ๋งนะคะดังนั้นสิ่งสุดท้ายค่ะถ้าอยากสำเร็จต้องทำอะไรบ้าง อ่าอันนี้ที่พี่ ฝนก็พูดไปแล้วเนอะก็คือ Bus Pack นั่นเองซึ่งจะเป็น how นะคะเอ่อจะเป็น know how ให้เรานะคะได้ศึกษาเรียนรู้แล้วก็วิธีการต่างๆเนาะ ซึ่งตรงนี้ก็จะต้องเป็น บี จี เราก็ต้องศึกษาจาก Bus Pack ตรงนี้นะคะแล้วก็ เราอย่าใช้เวลามากๆมามัวแต่นั่งสงสัยว่ามันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะจะทำไปยังไงนะคะแต่ควรจะเอาเวลานั้นๆมาศึกษาเรียนรู้ตรงนี้มากกว่านะคะแต่ก็รีบทำให้ประสบความสำเร็จอันนี้ก็คือแพ็คแรกนะคะที่จะสามารถเปิดใจนะคะให้เราเข้ามาทำมาจอยกับ โปรเจกต์ของ Buzzolute ตรงนี้เนาะแพ็คแรกก็เดี๋ยวถ้า ยังไม่ค่อยนั่นก็อาจจะต้องไปฟังเพิ่มเติมนะคะกับ แพ็คของ ศูนย์หนึ่ง นะคะอันแรกเลย ศูนย์หนึ่ง Buzzolute Preview นั่นเอง เดี๋ยวของออนก็คง จบคลิปเป็นเท่านี้แต่ว่าเดี๋ยวจะให้ฟัง สุดท้ายสุดท้ายก่อนมันมี แป๊บนึงนะคะ เมื่อกี้ออนเปิดอันนี้เอาไว้ อยากให้ฟังตอนจบชอบ <laughs> ใครฟังแล้วฟังไม่ถึงตอนจบบ้าง แต่ว่าเสียงมันจะมาไหมไม่แน่ใจ ได้ยินเสียงไหมคะ
ผม ผมผมชอบมากเลยเพลงเนี้ย
เสียงมาไหม เสียงเสียงเสียงมาไหมคะ
ได้ยินเสียงออนอยู่
มาครับ
ออนก็ชอบเพลงนี้ค่ะ
ผมชอบมากเลย แล้วผมเข้าไปดูแต่มันไม่มีนะเขาซื้อลิขสิทธิ์ไปให้มรดกร้องให้อย่างเดียวเลย ใน YouTube ไม่มีนะ
เสียงไม่มาครับออน
ได้ยิน
เป็นเออหนูก็ไม่ได้ยินเสียง
เสียงไม่ได้ยิน
<laughs> ทำไมต้องได้
ได้ยินไหมคะ ได้ยินไหมอ่ะ
เสียงไม่มาครับ
ไม่ครับ
ไม่ได้ยินจริงเหรอคะ
เดี๋ยวหมอช่วยแชร์ให้
อ๋อมันไม่ได้แชร์เสียงใช่ไหม
ใช่ใช่เดี๋ยวหมอช่วยให้ก็ได้นะ
ออนแชร์เสียงไม่เป็น โอเคค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวออน stop share ก่อนไหมคะ
ไม่ได้ยิน
ได้จ้ะจ้ะให้ออนปิดสักนิดนึงแล้วเดี๋ยวหมอหาหาคลิปแป๊บนึงนะ
ได้ได้ โอเคค่ะ ได้ค่ะมันจะอยู่ที่ประมาณสามสิบสองค่ะ
หมายถึงให้ออนปิดปิดปิด
ใช่ใช่ครับ
session ก่อนแล้วเดี๋ยวหมอเปิดให้นะ
อ๋อค่ะค่ะออนปิด stop share แล้วค่ะ